สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ พี่น้องทางฝั่งสปปลาวด้วยนะครับคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทางลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็เป็นแนวทางของวัน วันพุธนะครับพี่ๆน้องสำหรับลาวพัฒนานะครับ แนวทางในล่าสุดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับพี่ๆก็ มาสายลูดนะครับพี่ๆเนาะมาสายลูดแล้วก็ เลขตารางก็เข้าไปในตัวเจาะนะครับเนาะ แนวทางช่วงนี้ก็ วนตัวเดิมนะครับไม่เบิ้ลก็หามนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ เลขหกตัวเนาะสอง สาม หนึ่งกับ เก้า สี่ สองเนาะสอง สามเลขล่างชุดหกตัวนะครับหนึ่ง เก้าเลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวเก้า สี่ สองนะครับ ท่านใดที่นะครับเนาะจับวินตารางเนี่ยถ้าเกิด เข้าไปสอง สามนะครับเข้าไปสอง สามอันนี้ก็คือ เลขล่างชุดหกตัวเนี่ย ทางฝั่งพี่น้องสปปลาวหรือว่าทางบ้านเราบางพื้นที่นะครับบางพื้นที่นะครับต้องต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับบางพื้นที่เนาะ ส่วนหนึ่งเก้าของเราไม่มานะครับ ส่วนท่านใดจับวินตารางนะครับเข้าไปที่สี่สองเนาะหรือว่าท่านใดเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่สองมาแค่สายรูดนะครับเพราะว่าเขาออกตัวเดิมนะครับพี่น้องเขาออกตัวเดิมเนาะผมก็เลยไม่ไม่ได้จับประกบคู่ให้นะครับสำหรับสี่สอง ส่วนแนวทางนะครับผมแนวทางใน วันที่ ยี่สิบสาม นะครับก่อนไปรับชม ฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับผม เลขตารางนะครับ ผมให้ไปที่เลข เลขห้า เลขสี่ เลขศูนย์ เลขแปด เลขหนึ่ง เลขเจ็ด นะครับศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับผม สำหรับนะครับแนวทาง แนวทางในงวดวันพุธนะครับพี่ๆผมผมมีสองสูตรเนาะสองสูตรสำหรับลาวพัฒนานะครับพี่ๆผมขอเลือกอีกสูตรก็แล้วกันนะครับ ผมให้ไปที่เลข ห้ากับเลขสี่เนาะนะครับห้ากับสี่นะครับพี่ๆอีกสูตรเนี่ยผมได้ได้หนึ่งกับเจ็ดเนาะแต่ว่าในในงวดเนี้ยผมชอบห้ากับสี่เนาะก็ยังเป็นตัวเด่นอยู่นะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับพี่ๆเนาะ ห้ากับสี่เนาะโดนใจพี่ๆสมาชิกกันบ้างหรือเปล่านะครับ มาดูตัวประกบคู่นะครับผมก็จะมีในที่ สี่ หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปดนะครับ สามตัว สามตัวนะครับพี่ๆผมให้ไปที่ สี่แปด ห้าแปด สี่หนึ่งนะครับผม สี่หนึ่ง สี่แปด ห้าแปดเนาะ ก็แนวทางก็คล้ายๆเหมือนกับในงวดล่าสุดนะครับพี่เนาะเพราะว่าในงวดล่าสุดเนี่ยผมก็เน้น เน้นสี่ สี่หนึ่งเนาะแล้วก็ห้าแปดด้วยนะครับพี่ๆเนาะ ก็ขอให้มาก็แล้วกันสำหรับในงวด วันวันพุธนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ สี่ห้าแปด สี่ห้าแปดแล้วก็ ห้าสี่หนึ่ง นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับ สี่กับห้าให้ไปที่เลขสี่นะครับผมเนาะก็ยังชื่นชอบที่เลขสี่อยู่นะครับสำหรับ แนวทางวันพุธนะครับ ครับผมก็ แนวทางในวันพุธเนาะก็ขอให้พี่ๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ